สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب يسر ولا تعسر واهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحبه وترضاه واصرف عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องผู้ฟังที่เคารพและรักยิ่งทุกท่านนะครับ เราก็ มีจิตใจที่มุ่งตรงต่ออิสลามอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความรู้ที่ดีเข้าใจที่ดีเราก็นำปฏิบัตินะครับเพราะความรู้เพื่อการปฏิบัติความรู้ที่ไม่มีการปฏิบัติก็เหมือนกับการโกหกนะครับแล้วก็จะไม่ได้ผลนะครับ แล้วก็จะไม่เป็นคุณความดีตามที่ได้ประกาศในหลักการของอิสลามที่ว่าไม่ยุริดิลลาฮูบิฮิคอยรอนยูฟักกิฮุฟิดดีน คนที่อัลลอฮ์ทรงให้ได้รับความดีอย่างหนึ่งอย่างใดก็คือคนที่พระองค์ทรงให้เขาฟะกีฮ์ มีความเข้าใจอย่างดีในศาสนาและปฏิบัติอย่างถูกต้องนั่นเองนี่คือเป้าหมาย เมื่อเราได้ทราบกันไปแล้วว่าขั้นตอนของมนุษย์นั้นมีอยู่ห้าช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่งตาย และตามอายะกุรอานก็บอกไว้อย่างนั้น นะครับ ช่วงที่สอง ปฏิสนธิ อยู่ในครรภ์ของมารดาซึ่งก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ไม่เกินสิบเดือนนะครับ หรือน้อยส่วนน้อยเป็นเกณฑ์ไม่ได้ส่วนมากก็จะเก้าเดือนยากเดือนที่เก้าก็จะคลอดนะครับก็มาสู่โลกที่สามที่อยู่ช่วงตรงกลางของมนุษย์พอดีก่อนหน้านั้นสองช่วงและหลังจากนี้ก็อีกสองช่วง ในช่วงของ โลกดุนยาที่เขาบอกว่าดุนยาก็คือมันสั้นมันเร็ว เราก็บอกว่าเร็วยังไงตั้งเป็นร้อยปีบางคนอายุร้อยปีนะครับเป็นเรื่องของอัลลอฮ์แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเอาไว้ว่า อามารุอุมมะตี บัยนัสซิตตีนวัสซับอีนก็แปลว่าอายุขัยต่างๆของประชาชาติของฉันเนี่ยก็อยู่ระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบนี่คือส่วนใหญ่นะครับบางคนยี่สิบปีสิบห้าปีสิบแปดปีไปแล้วอันนั้นส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็นบีบอกไว้อย่างนั้นนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบคนที่หกสิบไปแล้วก็เริ่มหนาวหนาวร้อนไม่ต้องไปหนาวไปร้อนครับมันเป็นโชคเป็นส่วนที่อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเราได้มาซึ่งเวลาแล้วก็พยายามใช้เวลานั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุดให้มีคุณค่าที่สุดอย่าปล่อยให้เวลานั้นมันล่วงเลยไปโดยกับเราไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ขาดทุนนะครับ ดังที่อัลลอฮ์บอกว่าอาวะลัมนุอัมมิรกุมมายะตะซักกะรุมันตะซักกัตเราไม่ได้ให้อายุไขกับเขาไปแล้วไปเรื่อยจนกระทั่ง จะได้คิดได้รำลึกสำหรับคนที่จะนึกจะคิดกับอายุไขที่ได้ บางคนได้แต่ขอให้อยู่ในดุนยานี้อย่างมีความสุขอย่างอายุยืนแต่ไม่เคยขอเลยว่าให้มีศรัทธาถูกต้องความประพฤติอามัลที่ซอและแล้วก็ได้รับผลตอบแทนแห่งสวรรค์อันสถาพรกลับไปเคลิบเคลิ้ม เพลินอยู่กับตรงนี้นะครับคือโลกดุนยาที่ว่า สั้นนะครับดุนยาแปลว่าใกล้เคียงสั้นนะครับ ซึ่งผ่านมาแล้ว นับศตวรรษแทบจะไม่ถ้วน แล้วยังอยู่อีกเท่าไหร่หลังจากจบชีวิตไปแล้ว อันนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราอยู่ช่วงที่สามซึ่งก็มักจะหมกมุ่นอยู่ตรงนี้แหละครับจนกระทั่งอัลลอฮ์ตรัสไว้ในซูเราะห์อัตตะกาซุรที่บอกว่า อัลฮากุมุตตะกาซุร ฮัตตาซุรตุมุลมะกอบิร ซึ่งการช่วงชิงแข่งขันกันที่ใครจะมีเยอะกว่ากันใครจะโด่งดังกว่ากันใครที่จะเหนือกว่ากันอัตตะกาสุดเรียกว่ามากกว่ากันมากเงินมากอำนาจมากที่มากหลายอย่างนะครับบางคนโฉนดเป็นปี๊บเลยนะครับบางคนห้องแถวแหงนคอแลนะครับก็แข่งกันยังไม่พอเพราะมนุษย์นั้น จอมละโมบเลยนะครับดังหะดีษที่บอกว่า เรากาลิเรากานะลิบนีอาดามาวาดียานิมินัซซะฮับ ถ้ามนุษย์มีสองหุบเขาใหญ่ๆเป็นทองคำลับตะกอซาลิซะเขาก็จะมองหาแหล่งที่สามนี่คือความไม่พอของโลกดุนยา แต่แล้วก็ สุดท้ายเลยหะดีษบอกว่ามายัมละอุฟาฮุอิลลัตตุรอบ ไม่มีสิ่งใดเข้าไปในปากเขาเต็มนอกจากดินเท่านั้นก็จริงแหละครับ ดังนั้นในโลก ในช่วงที่สามของมนุษย์เนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ที่จะเป็น กองทุนให้กับทุกคนหลังจากลาโลกใบนี้ไปแล้วนะครับ เหมือนกับที่ในอายะที่บอก ไปนะครับว่า เรามิได้ให้เวลาเป็นอายุไขของเขาไปแล้วหรือจนกระทั่งว่ายาวพอที่จะนึกที่จะคิดว่าเมื่อเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วจะใช้ประโยชน์โอกาสที่มีนี้ไปในทางใดแต่มักจะไป งมงายหรือเพลิดเพลินกับ สภาวะแวดล้อมโดยเฉพาะจากข้างเคียงและจากส่วนที่มันเป็นเพียง โลกเดียวนะครับพอจบแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับหมดหมดไม่เหลืออะไรนอกจากความประพฤติที่ติดตัวไปถ้าดีก็มีโชคอันมหาศาลถ้าไม่ดีถ้าเป็นคนที่ไม่เป็น ผู้ที่อยู่ในเส้นทางของ ศีลธรรมคำสอนตามหลักการ แม้กระทั่งกูบูรนะครับก็จะบีบ เขา เจ็บปวดขนาดไหนเพราะจนกระทั่งซี่โครงเข้ามาเกยกันโอ้โห หนักครับ ดังนั้นพี่น้องครับ ในช่วงที่สามนี่มันจบจบไหมครับ จบแล้วก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเพราะ ตายครั้งที่สองครับหลังจากชีวิตออกจากร่างไปแล้วก็หมดโอกาสที่จะตายอีกแล้วแต่คนก็มักว่าจะตายหนเดียวนี่แหละความจริงก่อนหน้านั้นตายมาแล้วนะครับตายรออยู่นะครับ ก็การตายจบละ ไม่มี ตายอีกแล้วนะครับเพราะหลังจากนี้ตายยาวครับจนกว่า จะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งคือวันเกียรติเดี๋ยวก็จะพูดถึงนะครับ ในช่วงนี้นะครับหลังจาก จบไปแล้ว ทิ้งโลกใบนี้ไปแล้วก็คือตาย ตกลงตายสองครั้งที่อยู่ในกุรอานที่ยกมาว่าอามัตนัตตัสอามัตตนัสนัตไตนี่ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าสองครั้งนี้ คือตายตอนไหน ตายแล้วครับ ทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้วครับ นอกจากผลงาน ที่เคยมีไว้ จาก สิ่งที่ดีเช่น ซอดกอตุนยาริยะตุน ซอดกอยาริยะนี่ก็คือเป็นการทำ กุศลทานเป็นวัตถุถาวร เป็นอาคารบ้านเรือนเป็นบ่อน้ำ เป็น ที่ดินที่เคยทำวักฟคืออุทิศ เป็นส่วนกุศลนะครับ เขาเรียกว่าวักฟที่เรามักจะพูดกันว่ากับว่ากับพูดทับศัพท์แต่มันเพี้ยนไปหน่อยอัลวักฟู วักฟูแปลว่าหยุด ฮับซุลอัสลี วะอิจรออุลมัมฟะอะห์นี่คำแปลภาษาอาหรับก็คือรักษาต้นฉบับเดิมเอาไว้ให้ดีแล้วก็ประโยชน์ให้มันเป็นสบีลิลละห์ ก็บ้าน ตราบใดที่บ้านนั้นยังอยู่นะครับทุกครั้งที่บ้าน ใช้ไปในหนทางของอัลลอฮ์เช่นทำเป็นมัสยิดอาคารนั้น ทำเป็นที่อยู่อาศัยของผู้เดินทางทำเป็นที่พักแรมหรือให้เด็กกำพร้า บ้านนั้นยังอยู่ผลบุญเกิดก็ได้ถึงผู้ตายถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในกูบูรนานถึงเป็นร้อยๆปี เขาเรียกว่าซอดากอตุนยาเรียตุนแปลว่าอะไรครับฮับซุลอัสลีรักษาต้นฉบับเอาไว้ให้ดีแล้วก็ อิจรออุลมัมฟะอะห์ เกิดประโยชน์ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายให้สบีนเป็นประโยชน์กับส่วนรวมอันอันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากจบชีวิตโลกนี้ไปแล้วอันหนึ่ง แล้วอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ ความรู้ที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะรู้ในเรื่องของศาสนา รู้ในเรื่องของศาสนา ที่ ได้สอนไว้เกี่ยวกับความหมายของอัลกุรอานเกี่ยวกับแนวทางคำสอน จากอัลหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ ถึงแม้ว่าตัวเองจะตายไปแล้วแต่ความรู้นั้นตกทอดจากลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ของลูกศิษย์ความดีนั้นก็จะถึงผู้สอนตั้งแต่ต้นนะครับไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับก็อย่าได้นึกย่นย่อท้อถอยนะครับหรืออีกอันหนึ่งที่จะได้ก็คือวะลาดุนซอลิฮุนยัดอูละฮู ลูกที่ซอและขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้กับตน อันนี้ได้ อย่างแน่นอนนะครับ และ ที่จะได้ต่อจากนั้นก็สืบเนื่องมาจากสิ่งที่เป็นกุศลทานกับทุกคนนะครับ อย่างกับเช่น คนที่เป็นญาติเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพี่เป็นน้อง เอาส่วนหนึ่งจากทรัพย์สินของผู้ตายที่เหลืออยู่หรือทรัพย์สินของตนที่ครอบครองด้วยบริสุทธิ์เอาไปทำทานเอาไปแจกจ่ายอาหารเอาไปซื้อเสื้อผ้าให้กับคนยากไร้ให้กับคนที่ขาดแคลน ตกทุกข์ได้ยาก ผลบุญนั้นเนียดยกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจากญาติก็จะได้กับเขาผู้นั้นนะครับอันนี้ก็ตามหลักฐานนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามา มีเทศกาลเฉพาะรำลึกถึงคนตายมีอ่านอ่านทำพิธีโดยเฉพาะอันนี้ไม่มีนะครับที่ทางศาสนาไม่สนับสนุน แต่ที่สนับสนุนก็ที่มันถูกต้องเลี้ยงอาหารโดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ให้โดยเฉพาะผู้ที่ขาดแคลนเดือดร้อนจากส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่นอนอ้างว้างเดียวดายอยู่ในหลุมศพนั้นก็ลองนึกดูนะครับว่าในที่ที่วิกฤตที่สุดแล้วมีส่วนช่วยจากทางศาสนาที่บอกว่าช่วยได้นั้น ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ในกูโบร์นั้นจะ มีลำดับเป็นยังไงนะครับจะได้รับส่วนนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ หลังจาก จบสิ้นชีวิตไปแล้วคนเราก็มักจะบอกว่าจะไปกลัวอะไรมันก็กลายเป็นดินหมดมันไม่ใช่เท่านั้นนะครับ มันยังมีเรื่องอีกเยอะนะครับอย่างน้อยๆการสอบสวนในกูโบร์ฟิตนะตุลกอบรีอันนี้ก็เป็นเรื่องลับนะครับ เป็นเกบอย่างหนึ่ง คือการสอบสวนในกูโบร์ พอหลายคนบอกว่าจะไปกลัวอะไรตายแล้วก็ฝังไปร่างกายก็ผุเปื่อยเป็นดินไปมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะในหลักการอิสลามว่าจะต้องมีฟิตนะตุลกอบ การสอบสวนในกูโบร์นะครับเพราะการสอบสวนในกูโบร์นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สองท่านที่เป็นมาลักมาลาการชื่อว่ามีนามว่ามุงการุนวานากีดเนี่ยจะมาสอบสวนในกูโบร์ ในกูโบร์ก็มีสองสภาพนะครับ คนที่ดีที่ซอและ การสอบสวนในกูโบร์ก็จะง่ายจะง่ายนับตั้งแต่การเสียชีวิตออกจากร่างนะครับชีวิตออกจากร่างคนที่ไม่ใช่คนบาปไม่ใช่คนฝ่าฝืนไม่ใช่คนที่ ไม่ดีนะครับก็จะเสียชีวิตอย่างสะดวกแล้วก็ไม่เจ็บไม่ เดือดร้อนอันใดเหมือนกับที่ในเราขอดุอาตอนตะฮิยัตสุดท้ายว่า อัลลอฮุมมะอินนีอาอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกอบรีเห็นไหมครับมีอยู่อันหนึ่งการลงโทษในกูโบวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมามาตวะมินฟิตนะติลมะซีฮิดดัจญาลอันนี้ก็อยู่ในดุอานะครับ ก็ มีการสอบสวนจริงและคนที่ดีก็จะตอบได้หมดไม่ว่าจะถามอะไรมีข้อแม้ว่าเอ๊ะแล้วถามเป็นภาษาอาหรับเราไม่รู้ภาษาอาหรับจะตอบได้ยังไงตรงนี้อย่าไปคำนึงครับ คนที่ดีนั้นถามอะไรตอบได้หมดฟังรู้เรื่องหมดแต่คนที่ไม่ดีล่ะ ถามอะไรก็จะไม่ค่อยได้ยินจะไม่รู้เรื่องร้องฮือฮาฮือฮาแล้ว ในเวลานั้นก็จะถูกฟาดหรือตีด้วยกระบองเหล็กนะครับจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างได้ยินหมดยกเว้นมนุษย์กับยินที่จะไม่ได้ยินเสียงนี้ถ้าได้ยินเขาก็คงจะสลบสลายนะครับแต่อัลเลาะห์เมตตาเพราะนบีบอกว่าถ้าฉันไม่เกรงว่าพวกท่านจะหนีกูบุตรไม่เข้ากูบุตรฉันจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้ได้ยินเสียงการอาซาบแต่นั่นแหละครับ อัลลอฮ์ ก็เมตตานะครับให้นบีงดไว้กลัวคนจะหนีกูบุตรไม่เข้ากูบุตรไม่ไปกูบุตรนะครับดังนั้น ในช่วงที่สี่ของมนุษย์นี้ก็เป็นช่วงที่ลำบากต้องอาศัยช่วงที่สามเป็นกองทุนนะครับเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็หลายคนคงจะได้จัดเตรียมตัวได้แล้วก็ตรวจสภาพเช็คได้ตลอดนะครับเพื่อการไปตรงโน้นได้รับผลแล้วก็แก้ตัวได้ทันนะครับวันนี้ก็คงจะ จบเวลาอีกตอนหนึ่งนะครับก็คงจะพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์สำหรับตอนนี้ก็คงจะต้องจากลาไปแล้วด้วยคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม